อยู่กันด้วยอบอุ่นค่ะ โดยที่ไม่ต้องไปทำงานที่ไหน แต่เราก็มีความสุขค่ะ ฉันกล้าพูดได้เต็มปากเลยนะคะ ไม่มีใครเท่าเราที่ได้เกิดมาเป็นประเทศไทยที่มีพระองค์ท่าน สูงสุดสำหรับชีวิตดิฉันเหลือเกินค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวปัญญาพรบุญตกนะคะ ครูกศนตำบล รับผิดชอบตำบลตาพระยาค่ะ วันนี้นะคะจะพามาชมนะคะ แหล่งเรียนรู้4 ไร่แก้จนระดับอำเภอตาพระยานะคะลำดับต่อไปนะคะ ขออนุญาตแนะนำท่านผอ.ของเรานะคะ นางชูชีพชัยกสิกรรมค่ะผอ.กศน.อำเภอตาพระยานะคะ
สวัสดีค่ะ
และที่ขาดไม่ได้นะคะ นางวิมลเรืองค่ะ เจ้าของแหล่งเรียนรู้ของเรานะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็มีโอกาส นะคะ ได้เข้ามาเยี่ยมแหล่งเรียนรู้ของพี่วิมลเรือง ก็อยากจะถามว่า พืชพันธุ์นะที่ปลูกเนี่ย ที่มาที่ไปเป็นยังไงคะก่อนที่จะมาเป็นแหล่งเรียนรู้ในเรื่องของโคกหนองนาโมเดลอะค่ะ
อ๋อที่นี่เป็นที่แห้งแล้งค่ะ เป็นที่ที่ปลูกแต่มันพืชเชิงเดี่ยว ก็เลย ได้ไปอบรมมาก็มาทำพื้นที่ใหม่ ให้เป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ด้วยการห่มดินค่ะ ที่มันเป็นที่มรดกของคุณพ่อค่ะ เราก็เลยได้มาทำตรงนี้
นะคะ ก็อยากจะถามพี่มนว่ามีหน่วยงานใดบ้างที่มาสนับสนุนนะคะ
ค่ะ ก็มีค่ะ จะมีของธกส แล้วก็สหกรณ์เกษตรค่ะ แล้วก็ประมงปศุสัตว์ แต่เน้นที่สุดก็คือของกศนค่ะ เพราะตัวดิฉันเองได้ไปเรียนกับกศนค่ะ แล้ว ทางผอ.กศนก็พาไปอบรม แล้วเราก็เลยมา สานต่อหรือว่า มาทำอย่างนี้ให้มันเห็นจริงนะคะ เพราะบอกว่าตาพญาแห้งแล้ง แต่เดี๋ยวนี้ทำตาพญาไม่แห้งแล้วนะคะ โดยที่กศนเป็นคน ให้ความคิดสิ่งดีๆให้กับตัวดิฉันเองค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ในสวนตรงนี้นะคะ พี่มีการบริหารจัดการแหล่งน้ำอย่างไรบ้างคะ
จัดการน้ำนี่คะก็คือน้ำข้างๆเราไม่พอเราก็ต้องขุดสระเพิ่มค่ะ จะมีสระแม่แล้วก็สระลูกจะเป็นสระใหญ่สระกลางค่ะ แล้วก็จะเป็นร่องน้ำเล็กๆค่ะ
ในสวนของพี่นะคะ มีแหล่งอาหารที่อุดมสมบูรณ์มากเลยค่ะ ที่นี่อยากทราบว่า แหล่งอาหารเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ก็จะมี ปศุสัตว์ แล้วก็ ปศุสัตว์แล้วก็พืช
พืช ประมง
แล้วก็ประมงค่ะ
ค่ะ ในสวนของพี่นะคะ มีการจัดสรรพื้นที่แบบผสมผสานอะไรมั่งคะ ตรงนี้ค่ะ
อ๋อเราก็จะแบ่งเป็น ที่อยู่อาศัย แล้วก็ โรงเรือนที่เลี้ยงหมูนะคะ แล้วก็จะมีการขุดสระเนี่ยค่ะ ทำเป็นที่ พอประมาณอยู่ในพื้นที่4 ไร่ค่ะ ป่า3อย่างประโยชน์4อย่างค่ะ
มีการปลูกพืชผสมผสานพืชหมุนเวียนตรงนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะจ้ะ ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ
ค่ะก็ มีการปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์นะคะแล้วสิ่งที่พี่วิมลเอามาเนี่ยที่เอามาวางตรงนี้นะคะ คิดว่าเป็นรายได้พี่วิมลเนี่ยมาจากไหนบ้างคะ
อ๋อเกือบทุกอย่างเลยค่ะที่เนี่ย ทั้ง ไม้ผลทั้งน้ำหมักทั้งปุ๋ย แล้วก็ เพาะต้นไม้ค่ะ คือในนี้เราจะมีหมดอยู่ทั้งนี้เลยค่ะ
สรุปว่าไม่ได้มาจากรายได้ไม่ได้มาจากพืชทางเดียวใช่ไหมคะ
จ้ะไม่ใช่
มาจาก การเลี้ยงปลา การเลี้ยงหมู
จ้ะ
แล้วก็การทำปุ๋ยหมักจาก
แล้ว
มูลหมูเหมือนกันใช่ไหมคะ
จ้ะ แล้วก็เหมือนว่า อาชีพเสริมมาก็ไปเป็นวิทยากรของครูกศนด้วยค่ะ มันเป็นรายได้ที่ให้เราไปให้ความรู้ชุมชนนะคะ
ค่ะ ค่ะ ก็อยากจะถามพี่มนเท่าที่ผ่านมา แหล่งเรียนรู้ตรงนี้นะคะคิดว่าพี่วิมลมีความภาคภูมิใจตรงไหนบ้าง
ภาคภูมิใจมากค่ะจากที่
ที่ดินตรงนี้ มันเป็นที่ดินที่ มันทำอะไรไม่ได้แต่เราได้เดินรอยตามพ่อ จนชีวิตเราจะหาไม่แต่เราได้ทำจนเห็นจนกล้าพูดเลยว่า สิ่งที่เราเดินรอยตามพ่อมันเป็นที่มีความสุขมากๆตอนนี้โดยที่เราไม่ซื้ออะไรเท่าไหร่เราซื้อสิ่งที่จำเป็นเท่านั้น แต่พระองค์ท่านทำให้เราเห็นทำให้เราเข้าถึงว่า ป่า3อย่างประโยชน์4อย่างทำให้เรามีความสุขมากค่ะ1ครอบครัวที่เราอยู่กันด้วยอบอุ่นค่ะ โดยที่ไม่ต้องไปทำงานที่ไหนแต่เราก็มีความสุขค่ะฉันกล้าพูดได้เต็มปากเลยนะคะ ไม่มีใครเท่าเราที่ได้เกิดมาเป็นประเทศไทยที่มีพระองค์ท่าน สูงสุดสำหรับชีวิตดิฉันเหลือเกินค่ะ
ค่ะ ก็นะคะก็ เท่าที่ฟังมานะคะก็อยากเห็น คือ ดูก็มีความสุขกับการทำตรงนี้ให้มันเป็นรูปธรรมนะคะแล้วก็อีกอย่างตรงนี้ก็สามารถปลดหนี้เราได้นะคะเพราะว่าเราทำจากใจเกิดจากใจนะคะแล้วก็ภาพบริบททั้งหลายทั้งมวลก็มันน่าอยู่นะคะแล้วก็แหล่งน้ำก็มีพอมีรายได้ก็วันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะพี่วิมลเป็นอย่างสูงที่ให้การต้อนรับของทีมงานกศน.ของเรานะคะสวัสดีค่ะ